เมื่อก่อนไม่ใส่รองเท้าหรอกตีนหนายังอะไรดี เหยียบน้ำก็ไม่เข้าหลวงตาเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้เรื่องรู้พระธรรมวินัยรู้ข้อวัดแต่ทุกวันนี้ที่ใส่รองเท้าเนี่ยเพราะตีนหลวงตาเป็นเชื้อราหมอเขาไม่ให้เหยียบไอ้เนี่ยชื้นเนี่ยกำลังรักษาเนี่ยเป็นเชื้อรายังไม่หายก็เลยได้ใส่รองเท้า หมอเขาว่าเออถ้ารักษาอยู่ให้ใส่รองเท้าไม่ให้เหยียบดินก็พระอาพาธหรือถือว่าเป็นพระอาพาธจึงได้ใส่รองเท้าบิณฑบาตที่จริงไม่โอ้โหตีนหลวงตาเนี่ยตอนมาอยู่ห้วยหลวงเนี่ย หนาอย่างนี้ อยู่ในสายกรรมฐานพระป่ากรรมฐานไปมาหมดแล้วสกลนครนครพนมหนองคาย มุกดาหารซึ่งเป็นถิ่นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรียกว่าเป็นถิ่นแห่งพระอริยเจ้าทางภาคอีสาน ถิ่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่น เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จนถึงปัจจุบันนี้เดินทางในสายทางธรรมมารวมความแล้วยี่สิบแปดปีแล้วเนี่ยชีวิตพระป่ากรรมฐานไม่ใช่ไม่รู้เรื่อง